มา
คนเดียวเลยนะพี่
เอาคนเดียวทีละคนอืมสวัสดีครับประกายเพชรอีมิเนนแอร์ชื่อใหม่ชื่ออะไรนะครับ
คนเดียวเลยใช่ไหม ตั้งคำเดียวครับผม
ตั้งคำเดียวแล้วสีเสื้ออะไรอ่ะ
ทรงเดชรถบ้านครับผม
เดชรถบ้านเอาไม่ใช้อีมิเนนแอร์
ไม่ได้ใช้ครับผม
แต่ว่าซ้อมที่นี่เหมือนเดิม
ใช้ ใช่ครับ
หายไปไหนมาเนี่ยประกายเพชรแฟนมวยเขาถามหาเยอะมาก
ก็
เพราะว่าเลิกมวยไปแล้วเนี่ย
หยุดหยุดไปสักพักแล้วครับ
หยุดไปกี่ปีแล้วเนี่ย
หยุดไปเวทีมาตรฐานก็สองปีกว่าครับ
หายไปไหนมาครับที่หาย
ก็อยู่แถวนี้นะครับ แต่สอนมวยครับ
เป็นเป็นยิมสอนมวยใช่ไหมชื่อยิมอะไรฮะ
ใช่ครับผม อ่า
ไฟแลบ
Bangkok Fight Lab ครับ
อ๋อก็ทำอยู่นี่นานละปีสองปีละ
ใช่ครับ
อ๋อแต่ว่าไฟท์สุดท้ายที่ชกเนี่ยจำได้ไหมชกกับใคร
ปีกว่าสองปี ชกช่องแปดกับต่างชาติครับ เวทีมาตรฐาน
อ๋อกับฝรั่ง
ครับ
เป็นไงร่างกายของเราตอนนี้มันกลับมาภาคนี้มันมันเป็นยังไงมันเต็มร้อยหรือยังหรือว่ายังไม่เต็ม
ก็ ก็ซ้อมซ้อมมาเต็มร้อยนะครับผม แต่ว่าร่างกายก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นครับ
ซ้อมมา เออพี่ถามหน่อยหายไปสองปีแล้วคิดยังไงกลับมาอยากกลับมาต่อยอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าอะไรคือร่างกายเรายังถือว่าไหวอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมแล้วก็พอกลับมาซ้อมได้กี่วันแล้วนะกี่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 สัปดาห์แล้วที่กลับมาซ้อม
นี่ก็เข้าสองเดือนแล้วครับ
จะสองเดือนละโอ้โหแสดงว่าซ้อมนานมากเพราะว่าเห็นว่าร่างกายไอรายการเลื่อนใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนแรกเราจะต่อยวันไหนนะครับ
ชกวันที่สิบครับ ครั้งแรกเลยวันที่สิบ
สิบเมษา
ครับผม
อ่าแล้วก็เลื่อนไปวันไหน
วันที่สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดเมษาอ่าแล้วเลื่อนไปวันไหนอีก
ครับผม วันที่ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่ก็เลื่อนอีก
ครับ
สุดท้ายเป็นนู่นเลยต้นเดือนพฤษภานู่นเลย
วันที่หนึ่ง ใช่ครับ วันที่หนึ่ง
น่าจะวันที่สองไหมหนึ่งหรือสอง
วันที่หนึ่งครับผม
อ๋อวันที่หนึ่งพฤษภาที่ลุมพินีเจอกับใครนะ
ครับ ไออันผาดครับ
อัลพาดรถสวยจ่าเจต
ครับผม
โอเล่สิทธิวัฒน์ เคยต่อยกันไหมกับโอเล่
น่าจะใช่ ไม่เคยเห็นนะครับ
เห็นเขาต่อยไหมหลังๆไม่เคยเลยอ่ะแล้วก็เป็นมวยสไตล์ไหนไม่รู้เลย
ไม่เคยครับ ไม่รู้ครับ
เดี๋ยวค่อยไปดูใน YouTube เอา
ครับผม
อ๋ออ๋ออ๋อ กลับมาซ้อมที่อีเมนแอร์มีใครเป็นคู่ปั้มคู่ซ้อมให้บ้าง
ก็ผมเข้ามาซ้อม ซ้อมที่นี่เสร็จ
อ่า
มาปั้มให้พี่เขาแล้วก็ไปซ้อมที่ยิมต่อเพราะ
เอาเราซ้อมสองที่เลย
เพราะที่ยิมจะมีฝรั่งตัวใหญ่ๆปั้มด้วยครับ
อ๋อก็มาอยู่มาเป็นคู่ปั้มให้พี่โหดเขา
ใช่ครับ
แล้วก็กลับไป
มาซ้อม
ปั้มที่บางกอกไฟแลบอีก
ใช่ครับ
โอ้โหแสดงว่าร่างกายนี่ดูหน่อยดูหน่อยดูเนื้อตัวหน่อยก็โอเคนะ
ได้ครับเข้าที่ครับ
มีกล้ามมีเนื้ออยู่นะไม่ให้มีไขมัน
ปกติซ้อมที่นี่กี่โมงพี่
คิดว่าอืม
เอ่อที่นี่นะครับ ที่นี่เริ่มบ่ายสามครับผม
ถึงกี่โมงพี่
ที่นี่บ่ายสามแล้วแต่ผมผมบางทีผมก็
หกโมง
พี่อยู่ถึงกี่โมง
เสร็จ มันเป็นบางวันครับ ถ้าวันจันทร์พุธศุกร์
อืม
ผมจะเข้างานที่นั่นสี่โมงครึ่ง
อืม
อ่าฮะ
ถ้าวันอังคารกับวันพฤหัส
อืมอืม
ผมจะเข้างานที่นั่นห้าโมงครึ่งครับ
อ่าเป็นครูมวยด้วยแล้วก็ได้ได้ซ้อมไปในตัวด้วยใช่ไหม
อืม
ใช่ได้ซ้อมเลยครับ
อ่าทำแบบนี้มาสองเดือนละ
อืม
ใช่ครับผม
อ่า
คิดว่าตอนนี้ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ตอนนี้ <laughs> น่าจะเข้าที่สักเจ็ดสิบแปดสิบครับ
เจ็ดสิบอ๋อแต่ว่า
ที่ผมมาคราวนั้นนี่น้ำหนักเท่าไหร่
คราวนั้นหกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบครับ
ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่
ตอนนี้ห้าสิบเก้าเต็มที่หกสิบครับ
สิบกิโล
ใช่ครับ
เข้าคอร์สอะไรพี่พลิกลักปะ
โอ้ยไอ้เหี้ยมาก
<laughs>
ใช่ไหมเห็นเขาบอกเป็นเพราะพลิกลัก
ต่อย ต่อยน้ำหนักไหนไปเนี่ย
เออ
อะไรนะครับ
ต่อยน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
อ่าอ่า
ไฟต์นี้ร้อยยี่สิบหกครับ
เป็นไงเวทนี้
อ่า
ก็ถือว่าเวทใหญ่พอสมควร
เราต้องต่อยเวทไหนอ่ะยี่สิบสองใช่ไหม
ประมาณร้อยยี่สิบสองครับร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบสาม
อ๋อก็ไฟแรกแต่ไฟต่อไปก็คงจะลดลงมาอีก
ใช่ครับ
เป็นไงกลับมาภาคนี้เราตั้งเป้าขนาดไหนว่าเราจะไปถึงถึงเล็งถึงแชมป์เลยไหมหรือว่าอะไรยังไงดี
เรื่องตั้งเป้า <laughs> ผมไม่ได้ตั้งไว้สูงขนาดนั้นครับเพราะว่ามัน
ยังไม่ตั้งนะ ดูเป็นไฟไป
ถ้าผิดหวังมามันจะ
อ่าอ่า
ไอ้นี่มันจะเสียใจมากครับ
ก็เอาเป็นว่ากลับมาแจ้งเกิดให้ได้ก่อน
ใช่ครับ
ใช่ไหมเอ่ออายุเท่าไหร่ละปีนี้
ยี่สิบเก้าครับปีนี้
กูก็ไม่น้อยนะ
เต็มยี่สิบแปดแล้วครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นประกายเพชรสิงห์คลองชนใช่ไหมกี่ปีมาแล้วที่ช่องเจ็ดตอนนั้น
ใช่ครับ โอ้โห
ตอนเป็นแชมป์ร้อยสองช่องเจ็ดไหมแชมป์ร้อยเท่าไหร่นะ
ไม่ได้เป็นครับ ไม่ได้ชิงครับ
เอาเหรอไม่ได้ชิงใช่ไหม
แต่ชกพวกแชมป์ครับ
อ๋อแต่แต่พวกแชมป์ อ๋อโอ้กี่ปีมาแล้วเนี่ยที่ช่องเจ็ด ที่ไม่ได้ต่อยอ่ะ หลายปีนะ จำแทบไม่ได้
สิบกว่าปีสิบหก
สิบกว่าปีได้ก็อายุจะสามสิบแล้วอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมถือว่าเร็วมาก
สรุปพี่หายไปกี่ปีหายไปสองปีเหรอพี่
ใช่ครับ
อืม
นี่นับจากช่องแปดปะ
สองปีกว่า ใช่ครับ แล้วก็มีไปต่ออยู่
อ่าอ่า ต่างจังหวัด
ที่ ต่างจังหวัด
ที่ผ่านมาเราเจอใครมาบ้างที่ดังๆเก่งๆสายเกียรติเพชรจำได้ไหม พอจำได้ไหม
ก็ พอมีบ้างครับ
มีมีใครบ้างจำได้ไหม
ก็ผมเมื่อก่อนก็ชกพวกเก่งกล้าเก่งกาจ
อ่า
แล้วก็เดชฤทธิ์พวก
อ่าเดลิสอเพนประภา
ครับ แล้วก็ไอ้อะไรนะ
ดังๆนั่นนะใส่
เพชรชายพวกนี้
อ๋อพิทักษ์ชัยชาวไร่อ้อย
ใช่ครับ
อืมเจอโอเล่ก็น่าจะตัวพอๆกันนะไม่สูงมากพอๆกัน นะครับ อ่ะก็ฝากถึงแฟนคลับประกายเพชรหน่อยกลับมาภาคนี้
เต็มที่ครับผม
เต็มที่เต็มถังตามเชียร์ได้เลยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับผม
แต่ว่ายังไม่ได้ตั้งเป้าอะไรมากดูเป็นไฟไฟไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับอ่ะขอบคุณมากครับประกายเพชรครับ
ครับแสดงว่าพี่พี่ชกไว้ภูธรนี่กี่เดือนละ
ภูธรปีกว่าแล้ว
อ๋อถ้าถ้าที่ในกรุงถ้าถ้าช่องแปดนี่ประมาณสองปี
สองปีกว่าได้
ภูธรนี่ปีกว่าที่ที่ไหนพี่ต่อยใครจำได้ไหม
มันมีต่างจังหวัด แถวพวก ก็เคยไปต่อยแบบมวยกลับมาชกกันใหม่ก็มาต่อยกันประมาณ พวกไอ้อะไรนะ
ที่ขึ้นสังเวียนนี่ล่าสุดกี่เดือนละ
โอ้โห
ไม่ที่ไหนก็ได้นะไม่ใช่ไม่ใช่ที่กรุงเทพเดียวนะ
ปี นั่นแหละครับปีกว่าแล้ว
อ๋อปีกว่า
ช่องแปดแล้วนะ
อ๋อ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ที่ต่างจังหวัด
อ๋อจังหวัด
ต่างจังหวัด
ถ้า
ด้วย
น่าจะชกกับใครนะไอ้
ถ้าถ้านับช่องแปดนี่สองปีกว่า
ไอ้อะไรนะ
แล้วเวทีมาตรฐานที่ชกไว้ที่ลุมพินีที่ช่องเจ็ดอะไรเงี้ยมันกี่ช่องลุมพินีนี่กี่กี่กี่นานนานนาน
จำได้ไหม
ล่าสุด
ล่าสุดที่เป็นมาเวทีมาตรฐานที่แบบ
ถึงกับนึกไม่ออกเลยทีเดียวเพราะนานมาก
นึกไม่ออกเลยเหรอพี่
นานพี่
พี่ชกสุดท้ายวิถีไทยหรือเปล่าบัวลีน่าไหม
ไม่น่าใช่นะ
ไม่ใช่ครับ
ใช่ไม่ใช่หรอ
ลุมพินีมั้งปะ
ลุมพินีปะ
น่าจะเป็นลุมพินี
อืม
กับใครนะ
แต่ลุมพินีนี่กี่ปีแล้ว
เดชฤทธิ์หรือเปล่าที่เข่าผมบิดอะ
รอ
หลายปีไหม
สองปีกว่า
สองปีกว่า
เออเออเออใช่ใช่ก็น่าจะลุมพินีอ่ะ
แล้วก็ช่องแปดช่องแปดเนี่ยสองปี
หัวเข่าบิด
แต่ว่าจำไม่ได้ว่าใคร
อ๋ออ๋ออ๋อหายไปนานน้ำหนักลงมาสิบกิโลนะพี่นะ
ครับผม
แต่ตัวไม่ใหญ่นะ
เออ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 
ตัวเล็ก